สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูกับธุรกิจแปลกๆกันบ้างดีกว่านะครับ จนผมคิดว่าเออมันมันเจ๋งดีนะ มันเป็นไอเดียที่น่าสนใจมากๆเลย เลยเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันในวันนี้นะครับผมโดยเรื่องราวมันมีอยู่ว่าเฮ้ยคือถ้าเราเนี่ยอยากจะซื้อบ้านนะครับผม เราเนี่ยแบบเอ้ยอาจจะงบน้อยหน่อย บ้านมือหนึ่งอาจจะแพงไปต้องมาดูบ้านมือสองครับ ซึ่งเรียกได้ว่ามันก็ธรรมดาในของคนทั่วไปถูกไหมบางคนก็เอ้ยชอบทำเลตรงเนี้ยอาจจะงบถึงงบเยอะก็ได้แต่แบบว่าด้วยความที่มันเป็นอสังหาเป็นที่ดินอ่ะมันมีแค่ตรงนั้นตรงเดียวถูกไหมเราอยากได้ตรงหัวมุมสี่แยกเนี้ยเราจะมีเงินมากกว่านี้ก็ไม่สามารถไปซื้อบ้านใหม่ตรงนั้นได้เพราะมันมีแค่ตรงนั้นตรงเดียวอ่ะเราก็อาจจะต้องซื้อในบ้านมือสองไปนะครับผมก็เรียกได้ว่าเหตุผลที่คนจะซื้อบ้านมือสองเนี่ยมันก็มีอยู่หลายกรณีนะครับผมแต่เวลาเราจะดูบ้านมือสองเนี่ยสิ่งที่เราอยากหลีกเลี่ยงมากๆเลยนะครับก็คงจะเป็นอุบัติเหตุหรือว่าเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นมันมีคนตายมีการฆาตกรรมอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าคือเรียกได้ว่าคนทั่วไปก็คงจะกลัวผีแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับซึ่งแน่นอนแหละเวลาเราจะไปซื้อบ้านนะบริษัทส่วนใหญ่ก็คงจะปิดบังเรื่องนี้อะเนาะแบบว่าพยายามไม่พูดถึงพยายามไม่เอ่ยพยายามจะไม่กล่าวทำให้เรียกได้ว่ามันก็มีเรื่องผีอะไรแบบนี้ลักษณะนี้มาเยอะนะครับผมที่เรียกได้ว่าตอนซื้อบ้านเนี่ยอุ้ยคนขายบ้านไม่เห็นบอกอะไรเลยแต่พอมาอยู่จริงๆแล้วเนี่ยเอ้ยเหี้ยบ้านนี้เคยมีคนตายทั้งครอบครัวนี่หว่าอะไรแบบนี้นะก็เห็นกันประจำนะครับผมแต่ล่าสุดนี้เองเนี่ยในญี่ปุ่นนะครับก็มีธุรกิจหาบ้านผีนะครับผมมาเปิดนั่นเองครับผมก็คือขายบ้านเนี่ยเขียนบอกหมดเลยนะครับผมบริษัทนี้นะครับชื่อว่าโจบุสึเอสเตทนะคือเรียกได้ว่าเขาบอกละเอียดกว่าบริษัททั่วไปเป็นอย่างมากคือบางบริษัทก็อาจจะบอกแหละว่าเฮ้ยบ้านหลังนี้เคยเกิดอุบัติเหตุนะแต่บริษัทโจบุสึเนี่ยแม่งแบบ next level มากๆนะครับผมคือแม้ว่าญี่ปุ่นเองอ่ะมันจะมีกฎหมายอยู่แล้วนะครับผมว่าบ้านไหนที่เกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยต้อง inform ลูกค้านะแต่โดยทั่วไปแล้วนะครับผมในหลักปฏิบัติการจริงๆอ่ะมันก็เป็นกฎที่ enforce ได้ยากมากๆนะครับผมแล้วก็บริษัทส่วนใหญ่อ่ะก็จะพยายามหลีกเลี่ยงกันไปหมดเลยนะครับผมที่จะพูดถึงเรื่องราวพวกนี้เช่นแบบว่าถ้ามันเป็นอดีตที่ผ่านมานานแล้วนะครับผมแล้วก็ลูกค้าอาจจะไม่ใช่รายแรกที่ย้ายมาเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องบอกอะไรพูดถึงแบบประวัติอะไรแบบนั้นนะครับผมก็เรียกง่ายว่าเหมือนกฎหมายมันมีมาแต่คนก็หาช่องโหว่กันได้นะครับก็คือเรียกได้ว่าสุดท้ายก็คงไม่มีใครอยากจะบอกหรอกว่าบ้านที่ตัวเองขายเนี่ยมันมีคนตายนะนะเรียกได้ว่าโอ้โหบ้านนี้ถูกแทงมาสิบแผลเฮี้ยนสุดๆอะไรแบบนี้แต่โจบุสึเนี่ยมาแนวใหม่นะครับผมอยากได้บ้านผีใช่ไหมเดี๋ยวกูจัดให้ครับคือเขียนไว้แบบละเอียดมากๆเลยนะครับผมถึงขนาดที่ว่าแบบเวลาการพบศพอะตายไปแล้วกี่ชั่วโมงถึงพบศพหรือว่าการเสียชีวิตเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมแบบถูกไฟไหม้ ถูกฆาตกรรมฆ่าตัวตายแก่ตายในบ้านเองคือตายแบบไหนเนี่ยนะครับผมก็เล่าให้ฟังหมดนั่นแหละครับคือเรียกได้ว่าบอกประวัติเลยอ่ะอยากได้บ้านผีแบบไหนก็มาเลือกเอาเองเลยนะครับและปัจจุบันเองเนี่ยนะครับผมก็มีมากกว่า ห้าหมื่น รายการนะครับเรียกได้ว่านอกจากจะเป็นบ้านที่มีอุบัติเหตุอะก็จะมีแบบพวกบ้านใกล้สุสานอะไรแบบนี้อยู่ด้วยนะครับผมก็คือแบบจัดเต็มมาไอ้พวกเรื่องสายมูเรื่องวิญญงวิญญาณอะไรแบบนี้ครับแต่กลายเป็นว่านะครับผมธุรกิจนี้ไปได้เป็นอย่างดีเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าในอดีตเนี่ยถ้าแบบว่าเราบอกว่าบ้านนี้เนี่ยนะครับผมมันแบบมันแย่เหลือเกินมันมีคนตายนู่นนี่นั่นให้ฟรีบางทียังไม่มีใครเอาเลยนะครับผมถูกไหมให้เช่าเนี่ยใครจะไปอยู่เช่าถูกเป็นขี้ก็ไม่มีใครไปอยู่อะเช่าเดือนละสองร้อยก็ไม่มีมั้งแต่โจบุสึเนี่ยเห็นว่าแบบเอ้ยมันเป็นโอกาสนะเพราะหนึ่งเลยนะครับผมอ่ะมันอาจจะดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่แบบว่าชอบเรื่องผีชอบท้าทายอะไรแบบนี้อาจจะมาเช่าถ่ายรายการหรือว่ามาเช่าอยู่ไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยณปัจจุบันนี้ก็มีกลุ่มคนมากมายนะครับที่ไม่เชื่อเรื่องผีแล้วคนรุ่นใหม่หลายๆคนเนี่ยก็เริ่มที่จะเหมือนไม่สนใจเรื่องพวกนี้แล้วนะครับผมก็สนใจบ้านเหล่านี้นะครับเพราะว่าเวลาที่จะขายบ้านที่มันเกิดประวัติแบบนี้บ้านผีแบบนี้เขาก็จำเป็นจะต้องตั้งราคาที่มันถูกกว่าบ้านปกติไงก็ทำให้คนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ก็อาจจะมามองบ้านที่แบบว่าราคาถูกกว่าแล้วก็เรียกได้ว่ามีการปรับปรุงมาให้แล้วด้วยนะครับก็ฆ่าเชื้อทำความสะอาดอะไรใหม่ให้มันดูดีใหม่อ่ะก็ไม่เชื่อเรื่องผีสักอย่างอ่ะก็ไปอยู่ได้ชิวๆนะครับผมก็เรียกได้ว่าก็กลายเป็นธุรกิจใหม่ที่น่าสนใจนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยในไทยก็ยังว่างอยู่นะยังไม่ได้มีใครทำธุรกิจนี้ถ้าคุณสนใจไปลองทำเนี่ยผมจะยินดีเป็นอย่างมากเลยและถ้าทำเกิดขึ้นมาจริงนะอย่าลืมชวน Mystery World ไปรีวิวด้วยนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องธุรกิจน่าสนใจบวกกับเป็นธุรกิจที่มีเรื่องแปลกๆเข้ามาเกี่ยวและเราก็คิดว่าเออมันน่าสนใจและอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมได้นะครับผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟังกันในรายการ Mystery World นะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของวันนี้นะหากท่านผู้ชมนะครับผมมีเรื่องราวอะไรอยากให้เราเอามาพูดถึงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ